Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
มาพูดถึงการย้ายของดาวพระเสาร์เนี่ย หลายๆท่านตอนนี้ก็เห็นว่าพระเสาร์ย้ายแล้ว 23 สิงหาคม ย้ายแบบถอยหลังเข้าสู่ราศีกุม อันนี้คือปฏิทินแบบสุริยยาตแต่ปฏิทินแบบนิรายณะถอยหลังแต่ยังไม่ย้ายราศี ยังอยู่ที่ราศีมีนนะ การถอยหลังของดาวพระเสาร์ในนวาง จะถอยไปใน3ราศีตั้งแต่ราศีกันย์ราศีสิงห์ แล้วก็ที่ราศีกรกฎจนถึงเดือนธันวาคม ทีนี้การถอยของดาวใน ปฏิทินนิรายณวิธีนี่ก็ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย ดาวพระเสาร์ ถอยหลังมาแต่ยังไม่ข้ามราศี จะไปอยู่ในช่วงปลายเดือนกันยายน ถ้าปฏิทินนิรายณะนี่จะใกล้เคียงกับดาราศาสตร์ แต่ก็จะมีความต่างกันอยู่ ตรงที่ว่า ดูที่ปฏิทินนิรายณะ พระเสาร์ถอยหลังเข้ามาคาบเกี่ยวราศี อยู่ที่ราศีมีนกับราศีกุม แทบจะข้ามมาที่ราศีกุมเลย นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2-4 ลิบดา ลิบดานี่ยังไม่ถึงองศา ทีนี้ไปดูในดาราศาสตร์ ในดาราศาสตร์ก็จะมีเว็บไซต์ ถ้าเป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกครับ ต้องเสียเวลามาแปล ก็ไปดูของสมาคมดาราศาสตร์ สมาคมดาราศาสตร์ก็จะมีให้ศึกษาแล้วก็ผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ไทยทั้งหลาย ก็ควรจะไปเทียบดาว อย่ามาดูแค่ปฏิทินเพราะบางทีพิมพ์ผิด หรือถ้าไปดูในเว็บบางทีมันเด้ง ตอนเรา request เพราะว่าบางทีระบบคนเข้าเยอะ bandwidth เขาก็มีปัญหา ทุกครั้งที่เราจะพยากรณ์ดาวย้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็ต้องไปดู สมาคมโหราศาสตร์ สมาคมดาราศาสตร์ ประกอบกัน ในดาราศาสตร์เนี่ยก็จะมีสมาคมดาราศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับ ท่านก็จะมีเว็บไซต์ให้ นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาเรื่อง การโคจรของดาว อันนี้เว็บไซต์ของสมาคมดาราศาสตร์แห่งประเทศไทย แล้วเราก็มาเทียบ ปฏิทินโหราศาสตร์ที่เราใช้ในเมื่อเราดูดาวตามความเป็นจริงบนท้องฟ้า เราก็จะต้องดูตามความเป็นจริงบนท้องฟ้าดาราศาสตร์ว่าอย่างไร โหราศาสตร์ว่าอย่างไร เพื่อนำมาใช้ในการพยากรณ์ที่แม่นยำ เพราะว่าเราดูตามดาว อย่างตารางเนี้ยก็จะเห็นวิธีการโคจรของดาวพระเสาร์ ที่เป็นเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครดูแบบตารางไม่เป็นเนี่ยไปดูที่ท่านเขียนไว้ ในเดือนไหน ถ้าสมมติว่า เดือนนี้เดือนสิงหาคมก็เลื่อนไป ที่เดือนสิงหาคม สมาคมดาราศาสตร์จะทำดาวย้าย ไว้ตลอดว่าดาวไหน อยู่ที่องศาที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ เข้าราศีไหน อย่างเช่น เดือนนี้เดือนสิงหาคมก็ดูดาวพระเสาร์ เกี่ยวกับคำว่าโชติมาสนี่คือแสงของพระเสาร์นะครับ เสาร์อยู่บนท้องฟ้าเวลาเช้ามืดในกลุ่มดาวปลา สิงหาคมนะ เสาร์อยู่บนท้องฟ้าเวลาเช้ามืดในกลุ่มดาวปลา ใครมีกล้องโทรทัศน์ดูดาวก็ดูได้ที่กลุ่มดาวปลา ดาวปลาคือราศีอะไร ราศีมีน เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมเนี่ย เสาร์ยังอยู่ตรงนี้ ที่ราศีมีน เสาร์ยังไม่ได้ย้ายแต่เสาร์เนี่ยพักองศาคือถอยหลัง แต่ในเดือน กันยายน 2568 เราก็มาดู เนี่ยอันเนี้ยพระเสาร์ อยู่ในกลุ่มดาวปลาเป็นช่วงท้ายๆของเดือน ถอยเข้าสู่กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำเนี่ยจะเข้ากลุ่มละ แต่เป็นวันที่ 21 กันยายน ดาวเสาร์จะผ่านตำแหน่งข้ามตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ และใกล้โลกที่สุดในรอบปีทำให้สังเกตได้ตลอดทั้งคืน เราจะเห็นพระเสาร์ที่อยู่ใกล้โลกเมื่อเข้าสู่ ระหว่างราศี มีนกับราศีกุม นี่แหละเพราะฉะนั้น ในเดือนสิงหาคมที่ลงคลิปทำคลิปกันไว้เนี่ยถูกไหมว่าดาวพระเสาร์ย้ายวันที่ 23 สิงหาถูก เอา อาจารย์พูดมาแล้วทำไมว่าถูกล่ะ ในเมื่ออาจารย์มาบอกว่าวันที่ 21 กันยายนดาวเสาร์จึงจะเข้าสู่กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำคือราศีกุม ที่ว่าถูกคือถูกตามปฏิทินสุริยยาต สุริยยาตที่ท่านเอามาใช้ในโหราศาสตร์ไทย โดยปฏิทินของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว แต่อาจารย์ทองเจืออ่างแก้วเนี่ยท่านก็เคยออกหนังสือมาว่า ท่านไม่ได้ คำนวณแบบตัดระบบเส้นแวง ยังใช้คำนวณแบบคัมภีร์มานัสแต่โบราณมาซึ่งก็ให้ความแม่นยำ แต่พอมาเทียบกับ ดาราศาสตร์แล้วมันไม่ตรงมันห่างกันเป็นเดือนเลย บอกว่าเสาร์ย้ายวันที่ 23 กันยา ถูกอาจารย์ต่างๆที่ท่านพยากรณ์น่ะ ท่านก็ว่าถูกหมด การพยากรณ์ท่านก็จะว่าตามนั้นแหละถ้าพระเสาร์ถอยหลังเข้าราศีกุม แต่การถอยหลังของดาว ในปฏิทินนิรายณวิธีที่ผมใช้เนี่ย เขาถอยหลังในเดือนสิงหาเข้ากันยาเนี่ย ยังอยู่ในราศีมีน จนไปช่วงปลายเดือน ค่อยไปคาบเกี่ยวกับราศีกุม ถือว่าคาบเกี่ยวสองราศีเลย แต่ในดาราศาสตร์เนี่ย จะบอกชัดเจนว่าวันที่ 21 กันยายน ดาวเสาร์จะผ่านตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์และใกล้โลกที่สุดในรอบปี ทำให้เห็นตลอดทั้งคืนดาวเสาร์จะถอยเข้าสู่กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำวันที่ 21 กันยายน เพราะฉะนั้นเดือนกันยายน เสาร์จึงย้าย คือถอยหลังเข้ามาที่ราศีกุม แต่ก็คาบเกี่ยวกับราศีมีนสองราศียาวๆไปเลยจนถึงช่วงธันวาคม การถอยหลังของดาวลักษณะนี้ก็ได้ให้คำพยากรณ์ทั้ง 12 ราศีให้แก่ทุกท่านไปแล้วนะครับแล้วก็ทำเป็นภาพอินโฟกราฟิกแบบเนี้ย ให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเสาร์เริ่มพักองศา ตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม ในราศีกันนะนวางนะครับอันนี้คือนวางถึง 18 สิงหาคม พอวันที่ 18 สิงหาถึง 3 ตุลาอันนี้ในนวางนะครับจะอยู่ในราศีสิงห์ วันที่ 4 ถึง 27 พฤศจิกาเนี่ยจะเข้ากรกฎแล้วก็เริ่มนิ่งพอ 10 ธันวาปั๊บเสาร์ก็จะเริ่ม เดินหน้าตามปกติ อยู่ในราศีมีนเต็มตัวเพราะฉะนั้นท่านที่ฟังเรื่องเกี่ยวกับดาวพระเสาร์ ย้าย จะ 21 หรือ 23 สิงหาคมนี้ ก็ถูกต้องตามปฏิทินดาวแบบสุริยยาตแต่ผมใช้ปฏิทินดาวแบบนิรายณวิธีลาหิรี ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปฏิทินที่โหราศาสตร์ไทยใช้ ซึ่งผมก็พิสูจน์ทดลองมาเป็นเวลาหลายปีกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็จึงใช้ปฏิทินนี้ในการวางตำแหน่งดาวคำนวณดาวแล้วก็ไม่ลืมที่จะเมื่อเกิดข้อสงสัยผมก็ไม่ได้เชื่ออาจารย์อย่างเดียวผมก็ต้องไปค้นหาแหล่งที่มาโดยเฉพาะดาราศาสตร์ว่าอย่างไร เพราะโหราศาสตร์ก็คือดูดาวโคจรบนท้องฟ้า เข้าในตำแหน่งราศีนี้ผ่านกลุ่มดาวฤกษ์นี้ แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ท่านก็ทำเป็นสถิติไว้ นับเป็นพันๆปี ก็เลยออกเป็นคำพยากรณ์ไว้ ท่านที่ใช้ปฏิทินนิรายณวิธีเนี่ยก็ให้เข้าใจว่าสิงหาคมเนี่ยเสาร์ยังไม่เข้าราศีกุม จะไปเข้าปลายเดือน กันยายนนะครับ 21 กันยาเป็นต้นไป ให้เข้าใจดังนี้ เพราะฉะนั้น เราฟัง อะไรก็ตามเนี่ย ฟังไว้ก่อน มันจะได้ เรียนรู้ และเมื่อฟังแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในขั้นปัญญาขั้นแรก ก็คือสุตตมยปัญญา พอฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ แต่ว่าฟังเป็นความรู้ จากนั้น ให้ไปพิจารณาต่อ ในขั้นของจินตามยปัญญา จินตามยปัญญาก็คือการใช้ความคิด จะเป็นความคิดแบบวิเคราะห์ ภาษาฝรั่งก็เรียกว่า analysis คิดวิเคราะห์แยกแยะ สืบที่ไปที่มาแหล่งข้อมูล ครูบาอาจารย์ท่านเอามาจากไหน เป็นยังไง ก็ เก็บเป็นสถิติ นะครับพอรู้ข้อมูลแล้วเราก็จะอ๋อ อาจารย์พูดมาเนี่ยก็ไปตรงกับตำราตัวนี้ ไปตรงกับดาราศาสตร์อย่างนี้ แล้วก็จะ เกิดความเข้าใจและเกิดปัญญานี่คือขั้นตอนการใช้จินตามยปัญญา จากนั้นยังไม่พอ ต่อไปก็คือต้องเอามาพิสูจน์เช่นพยากรณ์มาอย่างนี้ย้อนไปดู ที่ผ่านมา มันมีเหตุการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์นี้นี้นี้หรือไม่เฉพาะดาวจรดูเป็นองค์รวมดูเป็นองค์รวมสำหรับทุกคน แต่ถ้าเฉพาะเจาะจงตัวเราเนี่ย เราก็ต้องรู้ความหมายพื้นดวงเราด้วย ดาวจรมาที่อาจารย์ว่าดีอย่างนี้ แต่พื้นดวงเราเนี่ยดันมีดาวคู่ศัตรูของดาวดีนั้น เหตุการณ์นั้นมันก็ไม่เกิดดี มันก็อาจจะไม่ถูกต้องตามที่พยากรณ์ เพราะว่าที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านพยากรณ์เนี่ย พยากรณ์จากการโคจรของดาวตำแหน่งดาวมาตรฐานดาว ส่วน ตัวเราควรจะมีพื้นฐานความรู้เมื่อดาวโคจรเข้ามาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเป็นตามที่ท่านว่าไว้ไหม เสร็จแล้วก็ทดสอบทดลองดูเรื่อยๆตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็จะพิสูจน์ได้เห็นผลแล้ว ก็จะเกิดปัญญา ในลักษณะนี้ก็เรียกว่าทำให้กระบวนการเรียนรู้ของเราสมบูรณ์ โดยใช้สุตตมยปัญญา การเรียนการฟังก่อน แต่อย่าเพิ่งเชื่อ จินตามยปัญญาเอามาพินิจพิเคราะห์ แล้วก็สุดท้ายก็คือภาวนามยปัญญา เอามาทดสอบทดลอง พิสูจน์ผล ทำให้เกิดทำให้มีหรือมันเกิดมันมีหรือไม่ เมื่อเราใช้ลำดับการเรียนรู้ จากกระบวนการเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจอะไรต่างๆมากขึ้น จนนำมาปรับปรุงพัฒนาชีวิตของตัวเอง เมื่อปรับปรุงพัฒนาชีวิตของตัวเองได้แล้ว ก็เผื่อแผ่แก่คนรู้จักคนใกล้ชิดเป็นที่พึ่งพาอาศัยของบุคคลอื่นได้ นั่นคือนักพยากรณ์ นั่นคือโหราจารย์ ไม่ได้เห็นแก่ลาภสักการะชื่อเสียงหน้าตาอะไรทั้งสิ้น เอาความถูกต้องเป็นหลักแล้วมันก็จะเกิดอานิสงส์ไปเองจะได้รับการยอมรับนับถือเชื่อถือไว้วางใจ อ้าวเนี่ยก็ให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการโคจรของดาวพระเสาร์นะครับ
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.